สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางนาหนิงคนเห็นผีนะครับเลขผีบอกแล้วก็เลขความฝันของเพิ่นนะครับความฝันนี่ได้เลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้องเพิ่นฝันแบบใดเฮาลองตามกันโค้งสุดท้ายของนาหนิงไปกันเลยครับ อ๋อสวัสดีครับนาหนิง วันนี้ก็มาตามนาหนิงอีกเที่ยนึงเนาะ เพราะว่าก็มาตามจะต้องวัดเพิ่น หากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจะได้มาถามเบิ่ง พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหาอยู่ เรื่องนาหนิงเปลี่ยนบ่น้อซั่นนะครับ หมอรวยก็เลยมาตามให้ มื้อนี้เนาะนะครับ สงกรานต์ไปเที่ยวไสนะหนิง
ฮะ
สงกรานต์จะไปเที่ยวไส
ไม่ได้ไปใส่อยู่บ้าน
อยู่บ้านเด้อ ขึ้นไปวัดป่าบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
จะว่าจะขึ้นไปอยู่
ว่านขึ้นไปแล้วเดี๋ยวว่าน
บ้านไปก็ผสมปูนแล้ว
ผสมปูน
เออ
อาจารย์แล้วเห็นยังล่ะ
แล้ว ไอ้ปูกระเบื้อง
บุกกระเบื้อง โอ้บอกศาลาน้อยเห็นบ่
แม่น
บอกสิพระเจ้าเฮ็ดมื้อนั้นน่ะโอ้แล้วปูสักอาจารย์แล้วปูกระเบื้องอยู่
เออ
อืมเจ้าผสมปูนให้เพิ่น เลี้ยวไปล่ะ
เดี๋ยวบ้าบัดนี้
เลี้ยวแล้วเนาะ
อืม
อืม ขึ้นไปเที่ยวนี้เป็นจังไดอันนักก้อยเพิ่นว่าจังไดเพิ่น เพิ่นบอกเลขตัวใหม่ไป
ตัวเก่าล่ะ
อืมคือ บ่วางได้อีกเลยว่าติ
บ่
บอกตัวเก่า ขึ้นมาจังไดก็ย้ำตัวเก่าติ อืม มีฝันบ่บัดนี้
บ่ บ่ค่อยฝันไป
ค่อยฝันมีแต่ฝันเที่ยวล่าสุดเฮาสัมภาษณ์กันนั่นบ่
คันฝันนี่ฝันได้เงินโลดฝันฝันเป็นตัวเลขสิล่ะ
เด้
คันฝันอืมฝันไปเป็นได้เงินแต่ฝันเป็นตัวเลขสิ
แต่บ่ได้เงินก็ได้ตัวเลข
เออ
ตอนได้ฝันเที่ยวนี้นะนี้ว่าได้หยังก่อน
ได้เงินเศร้า
ได้เงินเศร้า
เออ
นอนเท้ากระเป๋าเงินบ่
เออ
เงินหลายอยู่ในกระเป๋า
เออแต่ว่าแล้วเอาเช้านึง
เดี๋ยวเอาเช้าเดียวอืม
เออ
เพิ่นก็ยืนยันครับเขาเด้อพี่น้องนะว่าเป็น เงินเป็นฝันเนาะ ฝันได้เงินยี่สิบบาทเนาะ อืม ฝันได้เงินเด้อนะครับ ถ้าเก่านะฝันนั่นนี่ฝันนี่ได้แบบใด ว่าเป็นเงินหรือเป็นเลขบ่
แม่น
แต่ว่าเที่ยวนี้ได้ยี่สิบบาท
อืม
อืม ก็เป็นตัวเก่าเนาะก็เป็นสองศูนย์ศูนย์สองเก่าเนาะ แล้วเลขพี่บอกล่ะ
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์บ่ อืม เป็นหนึ่งห้าศูนย์ที่เขาเด้อนะพี่บอก หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ ซี เขาก็อยากได้สองตัวคือเก่าแล้ว แต่ยังคือช่วงนี้ก็ให้แต่สามตัวเลยเนาะ อันอันที่นักกล้วยนี่นะ
ก็บอกขอสองบอกขอสามตัว
ฮะ
บอกขอสามตัวก็เอาสามตัว
เจ้โอ้ย เอาเลยอยากได้สองตัวเดี๋ยวนี้ แล้วก็ หนึ่งศูนย์เนาะ เอาก็ตัดให้น้ำคือเก่าแล้วสั่นพี่น้องนะครับ เลขผีบอกนั่นนี้เลยสามตัวคือเก่า เที่ยวหน้าขอสองตัวให้เด้อ เอาเลขสองคู่ล่ะเพราะ เที่ยวนั้นนิ้งบอกกันนะมันตั้งเขาดีซุ่มเหมือนหกสองหกสามสี่ไหมแล้วเจ้าก็มาบอกกันเท่าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งเนาะอยากได้แบบนั้นล่ะมันต้องแม่นดีเขาว่าแต่ว่าอันเจ้าให้หมดก้อนนี่รู้สึกว่าจะหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์ อืม
หนึ่งหกศูนย์ก็ไปออกเล่าก็ศูนย์หกศูนย์
อืม
ก็ไปออกกันสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะมันสมมติจะเป็นเจ็ดหกศูนย์มาเป็นหนึ่งมันเป็นเจ็ดเจ็ดแท่นหนึ่งนะวันนี้ตามอีกแล้วก็ได้ที่เก่าเลยพี่น้องนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงสันนังนั่นนิงว่าเนาะนะครับพี่นักกล้วยเพิ่นก็ยืนยันคำเก่าถามอะไรก็ว่าตัวเก่าเด้
อืม
วัดก็ไปเก่าอยู่
อืม
เพิ่นก็ว่าคำเดียวบ่เปลี่ยนเลยบ่
เออ
ห่วยอืมไปก็ขึ้นไปเที่ยวหน้าจะลองหาไปเด้อ
เออ
ขอเนี่ยหาเพิ่นให้ตรงไหมหาเพิ่นให้อันเลขสองตัวเอาว่าสั่นว่าให้เพิ่นบ่ให้ก็ว่างวดหน้าขอสองตัวโลดว่าซั่น <laughs> บ่ต้องให้สามดอกว่าซั่นเนาะ เอฟ ซี มันมักสองตัวนะมันว่าเคยถือเคยถือน้ำสองสองตัวน้องนันเองสินะอืมเอานะครับก็สรุปว่ามาตามนั่นเองก่อนสงกรานต์เนาะก่อนจะสงกรานต์ยันเพิ่นบ่เห็นเพิ่นยันเพิ่นไปหาเล่นสงกรานต์นั่นดอกนะยันไปหาท่าแป้งสาวทางไหนบ่แล้วนะครับก็เลยว่าเฮ้ยมาเอาก่อนดีดอกก็ซั่นนะครับก็เลยมาตามให้มื้อนี้เพิ่นก็ยังยืนยันนำความเก่าเนาะครับเนาะว่าเป็นเลขตัวเก่าอยู่นะครับโอ้เสียงเออหาเสียงกันเด้อพี่น้องนะครับก็เป็นเลขอืมนะครับอืมเลขได้เงินเนาะได้เงินยี่สิบบาทนะครับ
อืม
เลขคนว่าเดี๋ยวลองดูเสียงกันพี่น้องเออแฟลชบ่ค่อยเห็นเนาะเอาสิเนาะอืมนะครับเป็นว่าในฝันเนี่ยเพิ่นฝันว่านอนทับกระเป๋าเงินนะครับเงินบักหลายแต่ว่าเอายี่สิบบาทนะเพิ่นว่าซ้ำนี้แหละนะครับส่วนเลขผีบอกเลขนักกล้วยนะครับเลขผีพี่น้องบ้านพระโอเพิ่นเนี่ยให้หนึ่งห้าศูนย์นะครับก็ตัดให้หนึ่งห้าห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ซ้ำนี่แหละครับถามงวดสองก็ได้คือตัวเก่าอยู่สั่นท่านเปลี่ยนแปลงจังใดเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวหมารวยก็สิมาตามมาอีกโค้งสุดท้ายหาเพิ่นเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ว่ามาย้ำวันนี้ก่อนสงกรานต์ยันบ่เห็นหาสงกรานต์หาเพิ่นไปเที่ยวยันบ่เห็นเพิ่นเลยมาเอาก่อนว่าซั่นนะครับหรือจังใดเดี๋ยวมาเลยตามให้อีกโค้งนึงให้เห็นเพิ่นเนาะให้บ่เห็นก็แล้วไปเด้อพี่น้องนะครับอันนี้ยืนยันว่าสองศูนย์ศูนย์สองคือเก่าเด้อนะครับเลขพี่บอกกันหนึ่งห้าศูนย์นี่แหละนะครับตัดไปตามนี้นะครับให้โชคให้มานำนั่นเองเด้อนะครับอืมพอดีข้างนอกเขาเจ้าเปิดเพลงก็เลยได้มาสัมภาษณ์อยู่ในเฮียน <laughs> ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์เพื่อนก็อยากเปิดเพลงนะหาคลิปยากเลยนะนี่ช่วงนี้
ฮะ
คนเปิดเพลงหลายไปหาไม่ค่อยได้มันมันติดเสียงเพลงให้เจ้าอืมพอดีแล้วมาตามกันนี้เนี่ยเราสั่นดอกหาเพิ่นบ่อยู่สงกรานต์ก็สิหาเราบ่พอ อาจารย์ต้อยบ่สนไปไสเด้
บ่ครับ
สงกรานต์ <laughs> มีแต่ว่าหลังสงกรานต์แล้วเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดวัดพระอัน
เฮ็ดกำแพง
เฮ็ดกำแพง เจ้าก่อเป็นว่าน่ะนี่
ฮะ
ก่อเป็นบ่
ก็เป็นเนาะ
โอ้ก่อเป็นอยู่เนาะเคยไปรับจ้างเคยไปก่อสร้างบ่
เคย
โอ้เคยเด้
เคย
โอ้เพิ่นว่าบ่เคยไปนะ แต่เขาเป็นสร้างหยังสร้างไปก่อสร้างเขาเจ้า
ฮะ
ไปเฮ็ดก่อสร้างเขาเจ้าเฮ็ดสร้างหยัง
เฮ็ดนำหมู่อาวยังไปล่ะเฮ็ด
อืม สร้างปูนบ่หรือสร้างผสม
เฮ็ดแทบไม่ใช่กับกอดมัน
โอ้กรรมกรเนาะโอ้มันเป็นกรรมกรเด้อแต่มันเป็นสร้างปูน ใช่หยังเฮ็ดอันนั้นนะเนาะ อืม เดี๋ยวจังว่าตามกันต่อพี่น้อง ตามความฝันของนานิงเนาะ ครับถามน้ำใดก็คือตัวเก่าอยู่ ฝันเพิ่นก็ว่าได้เงินเศร้าคือเก่าล่ะนะครับเป็นเลขตัวเก่า สองศูนย์ศูนย์สองแล้วก็ เลขพี่บอกหนึ่งห้าศูนย์เนาะ หนึ่งห้าห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์แต่ว่าก็แปลกอยู่งวดนี้มารถกับฝันต่อๆงวดก็ได้ สี่ เก้าห้าศูนย์ตัวเดียวกันก็เจ้าด้วยนะนี่ ก็ซื้อลอตเตอรี่สองใบเด้ เพิ่นก็ซื้อห้าศูนย์คือกันกับเจ้านี่ล่ะเอามาให้พี่น้องเพิ่นก็น่าจะสิว่าตัว หมอรวย ซื้อน้ำบ่เนาะสัสิว่าเด้ เดี๋ยวมาโชว์พี่น้องกัน
หนึ่งห้าศูนย์เด้อรถ
เด้
ตัวไทยตัวหาศูนย์
มันว่ามีแล้วข้อยก็เอาแต่ ข้อยก็เอาศูนย์ห้าแล้วมันว่ามีคือกันแล้วเจ้า ก็ซ้ำตัวเดียวแล้วเนาะ ตาอัน ยังใส่ยังขวาซื้อเนาะ อืม นี่ เพราะแม่นหมอรวยเอาเล่นเด้นะครับอืม หมอรวยก็ซื้อคือกันเนี่ย นี่หมอรวยซื้อ หาศูนย์มาได้ซื้อศูนย์ห้านะครับ หมอรวยก็ฟันในตัวเดียวกับนั่นเองเลยแต่แต่ว่าหมอรวยได้ฟันในสี่เก้าห้าศูนย์ นั่นเองได้เลยพี่บอกหนึ่งห้าศูนย์เนาะ
หนึ่งห้าศูนย์
มันก็สลับกันซื้อนะ
กับฟันสองศูนย์ได้สองตัว
อืม
บอกขอสามตัว
เออ
บอกขอหลายตัว
เด้ ขอสามตัวเลยเด้
อืม
เอามาหนาขอสองเด้อ ขอสองคู่ว่าสิ จังว่าหลายตัวอืมเอาแต่ละพี่น้องแต่สรุปในทางนั้นเองเนาะนะครับ ว่า เพิ่นได้ตัวใดอืม เขาก็สิได้เดาถูกว่าเพิ่น ตัวนี้ละนะครับ อืม อืมเนาะ นี่ละพี่น้องตัวนี้ละสำหรับนั่นเองเด้อนะครับ เลขฝันนะครับได้เงินยี่สิบบาทนะครับ เงินบักหลายเอาน้ำยี่สิบบาทสำนั่นว่าซั่นว่านะครับส่วนเลขที่บอกหนึ่งห้าศูนย์มาเลยตัดให้หนึ่งห้าห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์เป็นแนวทาง ความฝันของนาหนิงในวันนี้แล้วก็เลขที่บอกเด้อนะครับตามให้นะครับก่อนสงกรานต์ย่านเพิ่นไปเที่ยวสงกรานต์ก่อน ย่านพี่น้องบ่เห็นเลขเพิ่น เอาให้โชคให้มันนั่นนาหนิงเนาะ ขอบคุณนาหนิงหลายที่แบ่งปันแนวทางดีพี่น้องซี่เขา วันนี้เขาหนึ่งห้าศูนย์แล้วนาหนิงได้เงินสอบรถคือว่ารถห้าง รถเป็นหยังก่อน
โสขาด
โซคาดว้ายไปเที่ยวอะไรวะสันโซคาน
เขียวได้วัด
เที่ยววัดแล้ววะสิโอ้ยก็ว่องมวนแล้วเนาะเที่ยววัดเนอะ เออ ให้เที่ยวนี่ใครอยู่ อืม เพราะว่าไปเที่ยวไสนึกว่าเที่ยววัด เที่ยววัดก็บ่ม่วนแล้ว อืม เอาสำหรับพี่น้องขอบคุณท่านหญิงหลายเด้อนะครับชมกันมัน สุภูสุขคนครับ สวัสดีครับ